มาฟังสรุปนิยายเสียงตำนานเทพกู้จักรวาล ช่วยกดไลค์กดติดตามหรือสนับสนุนค่าข้าวค่ากาแฟที่ลิงก์ทรูมันนี่ด้านล่างขอบคุณค่ะ ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคืนสู่เจ้าของที่แท้จริง ผู้เฒ่าหนังหุ้มกระดูกนั้นปิดตาลงอีกครั้งหากว่าเจ้าตาหาทารกศักดิ์สิทธิ์กลับชาติไม่ได้คงรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหมอผีอาวุโสโค้งอีกครั้งแล้วถอยออกมาจากโถงศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับนำร่างครึ่งท่อนของคนแล่เนื้อออกมาด้วยเมื่อเขาเดินออกมาจากโถงศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ยินเสียงเคี้ยวกรุบๆราวกับว่ามีบางสิ่งที่กำลังกินศพของราชาหมอผียัสโซหมอผีอาวุสตากระตุกเมื่อเขารู้สึกถึงความเจ็บแปลบแล่นซ่านมาจากเอวเขาได้เชื่อมต่อร่างของราชาหมอผียัสโซไว้กับร่างตนอย่างลวกๆและใช้พลังวัดของตนเชื่อมต่อมันไว้ด้วยกันแต่ทอ ว่าเนื้อหนังของทั้งสองเช่นเดียวกับกระดูกเส้นเอ็นเส้นชีพจรแก่นแท้ปราณและโลหิตล้วนแต่ยังมิได้เชื่อมต่อกันเขาจะต้องใช้ตัวยาลับเพื่อหลอมรวมพวกมันเข้าด้วยกันและเปลิ่นแปรร่างของกยัสโซให้เป็นร่างเขาโดยสมบูรณ์ตั้งแต่เมื่อเขาได้ร่างกายของคนแล่เนื้ออมาเขาก็คิดว่าในที่สุดก็จะสามารถก้าวหน้าไปได้อีกขั้นในชีวิตนี้แต่ไม่นึกเลยว่าคนแล่เนื้อจะยังมีชีวิตอยู่และมาตามหาเขาเสียได้ยิ่งไปกว่านั้นร่างเนื้อของปรมาจารย์ก็ชราเสื่อมถอยเขาจึงมิได้ต่อสู้เอาเป็นเอาตายกับคนแล่เนื้อทำให้เขาไม่มีทางเลือกนอกจาก ก็คืนร่างครึ่งท่อนล่างให้แก่คนแล่เนื้อ แม้ว่าราชาหมอผียัสโซนั้นจะมิได้ด้วยฝีมือร่างของเขาก็ยังคงเทียบไม่ได้กับร่างเดิมของหมอผีอาวุโสหากว่าเขาต้องการที่จะฝึกปรือกลับไปที่วรยุทธ์ระดับเดิมก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนหมอผีอาวุโสกัดฟันกลั้นความเจ็บปวดและนำร่างครึ่งท่อนของคนแล่เนื้อลงจากภูเขาฉินมู่ได้ขึ้นภูเขามาพร้อมกับคนแล่เนื้อและเฒ่าบอดดังนั้นพวกเขาจึงพบพานกันที่กึ่งกลางทางภูเขาหมอผีอาวุโสวางร่างครึ่งท่อนของคนแล่เนื้อในมือลงจากนั้นกล่าวทักทายขานสวรรค์คนแล่เนื้อมองที่ร่างท่อนล่างของตนแล้วเปลี่ยนไปมองที่เอว ของหมอผีอาวุโสจากนั้นส่ายหัวถ้าไม่ต้องลำบากข้าเสียอีกต้องขอบคุณเจ้าที่ช่วยหล่อเลี้ยงร่างเนื้อของข้าโดยไม่ปล่อยให้มันตายไปหางตาของหมอผีอาวุโสกระตุกสองคราฉินมู่นามร่างทองคำครึ่งท่อนล่างออกมาแล้วกล่าวหมอผีอาวุโสข้าคืนร่างของเจ้าให้ข้าเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกล้ามเนื้อบนใบหน้าหมอผีอาวุโสกระตุกบิดเบี้ยวไปมาและเขาตอบด้วยเสียงแหบข้าก็ใช้มันทำอะไรไม่ได้เจ้าสามารถเอามันไปหลอมสร้างเป็นสมบัติวิเศษฉินมู่ถามด้วยจิตปรารถนาดีข้าเห็นว่าร่างกายของเจ้ายังไม่เชื่อมต่อกันดีตัวข้าเชียร์ณเยาวชาญด้านวิชาเยียวยาหากว่าหมอผี อาวุโสวางใจเชื่อน้ำมือข้าข้าจะช่วยเชื่อมต่อร่างของเจ้าให้แนบสนิทกันอย่างเหมาะสมเจ้าจะฉวยโอกาสทำร้ายข้าหรืออย่างไรหมอผีอาวุโสแค่นเสียงหยันแล้วหันหลังเดินจากไปฉินมู่ส่ายหน้าแล้วถอนหายใจหมอทุกคนล้วนแต่เมตตาคนไข้ประดุจลูกหลานข้าวางแผนจะใช้ร่างของเขาเป็นเคสฝึกมือก่อนที่ช่วยท่านปู่คนแล่เนื้อเชื่อมต่อต่อร่างกาย คนแล่เนื้อยิ้มข้าเชื่อวิชาแพทย์เจ้าหากว่าพวกเราสามารถกลับไปให้นักปรุงยาลงมือด้วยตนเองแน่นอนก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่หากแต่ว่าจะกลับไปแดนโบราณวินาศจากที่นี่ก็คงจะนานเกินไปเขาพลันตะโกนขึ้นมาไอ้เฒ่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ไหมเสียงดังสนั่นของเขาก้องสะท้อนไปทั่วภูเขาเสียงอัญชราโบราณและคมกล้าดังออกมาจากวังทองหรัวหลันไม่ต้องห่วงหากขานสวรรค์ยังไม่ลงหลุมข้าจะล่วงหน้าไปก่อนได้อย่างไรไอ้ผีเฒ่านี้ยังคงมีชีวิตอยู่จริงๆด้วยคนแล่เนื้อหัวเราะด้วยเสียงอันดังเจ้าอยากจะลงหลุมเดี๋ยวข้าส่งให้ไม่ ช้าก็เร็วๆนี้ไปกันเถอะฉินมู่อุ้มร่างครึ่งท่อนของคนแล่เนื้อและทั้งสามคนก็พากันเดินลงภูเขา เฒ่าบอดเหลียวหลังกลับไปมองที่ภูเขาดูเหมือนจะจมจ่อมในภวังค์ความคิดคนที่อยู่ข้างในนั้นแข็งแกร่งจริงๆคนแล่เนื้อถอนหายใจแล้วแย้มยิ้มข้าคิดว่าข้าคงไม่ใช่คู่มือของเขาหากไม่มีร่างครึ่งท่อนล่างนั่นจึงเป็นสาเหตุที่เจ้าต้องมาด้วยเพื่อช่วยรับมือเขาไอ้เฒ่าผู้นี้ได้กลับชาติมาเกิดทั้งหมดสิบเจ็ดครั้งและผ่านชีวิตมาสิบแปดชั่วอายุขัยอายุที่แท้จริงของเขาคงนับได้ว่าเป็นหมื่นปีแต่เขาก็ยังไม่ตายข้าเคยสู้กับเขา สามสี่ ครั้งและเขาก็ฝีมือร้ายกาจฉินมู่ร้องออกมาผ่านชีวิตมาสิบแปดอายุขัยอายุรวมเป็น หมื่นปีนี่เป็นไปได้อย่างไรทำไมถึงจะเป็นไปไม่ได้เจ้าก็น่าจะเคยเห็นมารและเทพที่มีอายุขัยมากกว่าหมื่นปีในแดนโบราณวินาศแล้วนี่จริงไหมจริงๆแล้วในโลกนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวน่ากลัวน่าขนลุกแต่ตอนนี้เจ้ายังเยาว์อยู่จึงไม่อาจมีโอกาสได้ติดต่อสัมผัสกับตัวตนที่น่ากลัวเหล่านั้นคนแล่เนื้อกล่าวต่อไอ้กระดูกผุนั่นอาจจะยังไม่บรรลุมารหรือเทพแต่ก็ไม่ห่างไกลแล้วเขารู้เรื่ององค์ราวในอดีตมากมายรวมทั้งความลับทั้งหลายหากว่าเขาไม่ใช่ศัตรูข้าคงไม่ยืนฝั่งตรงกันข้ามกับเขาเฒ่าบอดพยักหน้ามีตัวตนที่ น่าพรั่นพรึงแบบนี้อีกมากยกตัวอย่างเช่นดวงตาของข้าเขาส่ายศีรษะและไม่กล่าวอะไรต่อ ฉินมู่สถานใจดวงตาของเฒ่าบอดถูกใครบางคนควักออกไปแต่เฒ่าบอดไม่เคยบอกคนอื่นๆเลยว่าใครกันแน่ที่ควักดวงตาเขาออกไปความลับเบื้องหลังเรื่องนี้คืออะไรกันเมื่อเอาพวกเขาออกมาจากวังทองโหรหลันและมารวมกลุ่มกับหลิงอวีจิวพวกเขาก็ตรงไปยังเมืองงอคนเถื่อนบนทุ่งหญ้าฉินมู่ซื้อตัวยาและสมุนไพรจำนวนหนึ่งในเมืองจากนั้นนำหม้อหลอมยาใบยักย้ายออกมาท่านปู่คนแล่เนื้อข้าต้องต้มร่างครึ่งท่อนของท่านเสียก่อนเพื่อขับไล่โลหิตของหมอผีอาวุโสและพิษหมอผีที่เจือปนอยู่ในนั้นเขาเทน้ำเหยือกใหญ่ลงไปในหม้อและหยออนตัวยากะ บอสมุนไพรต่างๆลงไปในน้ำทีและอย่างเมื่อน้ำเริ่มเดือดปุดๆและส่งกลิ่นหอมตัวยาออกมาเขาก็วางร่างครึ่งท่อนล่างของคนแล่เนื้อลงไปฮูหลิงเอ๋อกังวลมันจะโดนต้มจนสุกไหมเฒ่าบอดยิ้มแป้นและกล่าวเมื่อเจ้าได้กลิ่นหอมซุปเนื้อฉุยๆนั่นแหละแปลว่าสุกกำลังดีคนแล่เนื้อด้วยความโมโหร่างข้าโดนตัดออกไปยังไม่ตายมันจะไปสุกได้อย่างไรกะอีแค่โดนต้มในน้ำเดือดหลังจากต้มอยู่พักหนึ่งฉินมู่ก็สังเกตสีของน้ำต้มยาจากนั้นเปิดถ้วยยาเพื่อคีบคางแคงคางคดาม สามสี่ ตัวที่โดนตักจนแห้งพวกมันมีขนาดเท่านิ้วก้อยแล พัดถูกโรยลงไปทั่วๆในหม้อ คางคกเหล่านั้นแต่เดิมก็แห้งสนิทแต่เมื่อมันหล่นลงไปในน้ำพวกมันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและพุ่งมุดไปมาในน้ำเดือดดูดซับเอาพิษหมอผีเข้าไปในตัวไม่นานนักคางคกเหล่านั้นก็ตายจากการต้องพิษฉินมู่เปลี่ยนน้ำในหม้อใหม่อีกน้ำจากนั้นทำตามขั้นตอนเดิมอีกเก้ารอบเพื่อขัดเกลาพิษหมอผีออกไปโดยสิ้นเชิงเขาเห็นว่าโลหิตในร่างครึ่งท่อนล่างของคนแล่เนื้อกลับมาเป็นสีแดงและโลหิตสีแดงเหล่านั้นก็ไหลเวียนไปมาในเส้นเลือดทั้งหลายราวกับว่ามันมีชีวิตฉินมู่ต้มน้ำอีกหม้อและเปลี่ยนยนตัวยาอีกสิบกว่าชนิดเพื่อกระตุ้นการทำงานของเลือดและโลหิตง่วนหยุ่นจานจนาจันค่ำคืนมาถึงหลิงอวิจิวและจิ้งจอกน้อยหลับไปเรียบร้อยแล้ววัวเขียวเองก็ไปงีบเช่นกันขณะที่เฒ่าบอดนั่งอยู่ที่พื้นกรนเบาๆกอดไม้เท้าไผ่ของตนเหลือแต่ฉินมู่และคนแล่เนื้อที่ยังคงนั่งเฝ้าอยู่ข้างหม้อฉินมู่ดึงกระบี่ผู้พิทักษ์เยาของตนออกมาแล้วส่งให้แก่คนแล่เนื้อท่านปู่คนแล่เนื้อหนังท่านเหนียวเกินกว่าที่ข้าจะตัดได้ ดังนั้นท่านคงต้องทำเองท่านต้องตัดเนื้อเยื่อส่วนที่งอกออกมาห่อหุ้มแผลของร่างท่อนบนไม่ต้องใช้กระบี่เจ้าหรอกข้าจะใช้มีดของข้าคนแล่เนื้อนามมีดเชือดหมูของตนออกมาตัดฟันกลั้นใจเฉือนเอาเนื้อเยื่อที่งอกออกมาปิดแผลครึ่งตัวของเขาเพราะวรยุทธ์ของ เขากล้าแข็งจึงสามารถปิดผนึกบาดแผลของตนได้ทันทีไม่ปล่อยให้เลือดไหลออกมาฉินมู่ดึงร่างท่อนล่างออกมาจากหม้อบาดแผลบนร่างท่อนล่างนั้นยังคงสดใหม่และไม่จำเป็นต้องเฉือนเพิ่มฉินมู่นามขวดหยกออกมาและทาน้ำลายมังกรลงไปในแผลถูกตัดของครึ่งท่อนล่างและครึ่งท่อนบนอย่างระมัดระวังในวินาทีที่เขาทาน้ำลายมังกรเขาก็เห็นทันทีว่ามีเนื้อเยื่อใหม่งอกออกมาอย่างรวดเร็วราวกับว่ามีหนอนแดงตัวเล็กๆเต้นกระดุกกระดิบอย่างไม่หยุดยั้งเขามิได้เชื่อมต่อร่างทั้งสองท่อนในทันทีแต่ฟั่นเฟ้นปราณชีวิตเป็นเส้นด้ายเพื่อหยิบเส้น เอ็นและเส้นประสาททั้งหมดที่ฉีกขาดมาเชื่อมต่อกันเป็นอันดับแรกเส้นด้ายปราณชีวิตในฝ่ามือเขามีจำนวนมากขึ้นทุกทีเมื่อมันเชื่อมต่อทุกๆเนื้อเยื่ออวัยวะภายในกระดูกสันหลังและค่อยๆเชื่อมร่างทั้งร่างเข้าด้วยกันสุดท้ายฉินมู่ก็ทาน้ำลายมังกรอีกส่วนลงบนบาดแผลรอยต่อรอบเอวและผิวหนังก็ค่อยสมานเข้าหากันเองปิดแผลนั้นไปอย่างสนิทเป็นเนื้อเดียวเขาปลุกใจตนแล้วยกร่างของคนแล่เนื้อไปวางไว้ในหม้อยาจากนั้นเอาใส่ห่อยาห่อสุดท้ายลงไปในหม้อจากนั้นเทน้ำใส่ตั้งไฟรุมๆในหม้อหลอมยานั้นคนแล่เนื้อพาดแขนข้างหนึ่งไว้ที่ปากหม้อแล้วโพล่งขึ้นมามู่เอ๋อขอบใจเจ้าที่อุตส่าห์รักษาข้าฉินมู่ส่ายหน้าแล้วยิ้มข้าได้ร่ำเรียนวิชาเยียวยาจากท่านปู่นักปรุงยามาหลายปีและทักษะทั้งหมดของข้าก็ล้วนแต่ได้รับการถ่ายทอดจากท่านอปู่นักปรุงยานี่ไม่ใช่งานยากอุตสาหะเลยข้าได้แต่หวังว่าเจ้าคงไม่ทิ้งชื่อเสียงเฉาชวุ่นวายอย่างที่นักปรุงยาทำน้ำในหม้อค่อยๆเดือดและคนแล่เนื้อก็ปล่อยหมอกขาวออกจากปากจริงสิข้าเห็นเจ้าล้วงข้าวข้องออกจากถุงผ้าเล็กๆแน่นอนขนาดหม้อใหญ่ใบนี้ก็ยังเอาออ ก็มาจากถุงผ้าถุงเจ้านี่พิลึกเสียจริงให้ข้าดูหน่อยสิฉินมู่ยื่นถุงให้เขาแล้วกล่าวข้าเก็บตกถุงนี้มาจากวังทองโหรหลันข้าไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันแต่ข้างในนั้นมีพื้นที่ตั้งหนึ่งไร่ ดังนั้นข้าจึงใช้มันเก็บข้าวของต่างๆคนแล่เนื้อเปิดถุงแล้วมองเข้าไปข้างในจากนั้นเผยสีหน้าพิกลมู่เอ๋อดูเหมือนเจ้าจะเก็บสิ่งของจากคลังสมบัติวังทองหรัวหลันได้ไม่น้อยเลยนะฉินมู่หน้าแดงขึ้นเล็กน้อยเจ้าเรียนวิชาของเฒ่าเป๋ได้แต่ยาเสพติดมันเข้าหลักคนแล่เนื้อถอนหายใจจริงๆแล้วพวกเราผู้เฒ่าในหมู่บ้านก็ล้วนแต่มีนิสัยเสียกันไปคนละอย่างเฒ่าเป๋ชอบลักขโมยนักปรุงยา ก็ชอบวางยาพิษและชอบทิ้งหนี้รักไว้ไปทั่วส่วนข้านั้นก็อวดเก่งจนเกินไปถึงจะยกมีดขึ้นสับประยุทธ์กับสวรรค์เฒ่าบอดนั้นดูเบาผู้อื่นและชอบทำเป็นเท่เฒ่าหนกนั้นถือตัวสูงราวกับมีตาเหนือศีรษะเฒ่าใบ้ก็คิดอะไรแผลงๆของตนไม่บอกใครทำตัวยังกับว่าเป็นปริศนาลึกล้ำของจักรวาลส่วนยายเฒ่านะนอก็ชอบก่อเรื่องวุ่นวายข้ากลัวว่าเจ้าจะรับเอาข้อเสียของพวกเราทั้งหมดมาฉินมู่กล่าวอย่างเคร่งขรึมไม่ต้องห่วงท่านปู่คนแล่เนื้อตั้งแต่ข้าออกจากหมู่บ้านมาข้ายังไม่เคยก่อเรื่องวุ่นวายเลยสักครั้งปรมาจารย์เองก็พอใจใน ตัวข้ามากถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วเจ้าก่อเรื่องสร้างปัญหาได้นะแต่เจ้าก็ต้องรู้จักแก้ไขมันให้ได้คนแล่เนื้อเขย่าถุงแล้วยิ้มข้าเคยเห็นถุงแบบนี้มาก่อนและมัน เรียกว่าถุงเต่าตี้อันสร้างขึ้นจากหนังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เต่าตี้ในแดนโบราณวินาศน่าจะมีเต่าตี้สายเลือดบริสุทธิ์หลงเหลืออยู่และถ้าเราผู้เฒ่าทุกคนในหมู่บ้านต่อสู้กับมันอาจจะโค่นล้มมันได้หนังที่ใช้ทำถูกงอเต่าตี้นี้มิได้มาจากเต่าตี้เลือดบริสุทธิ์แต่สายเลือดของมันก็นับว่าจะสูงส่งใกล้เคียงกับบรรพบุรุษถุงเต่าตี้ที่ข้าเคยเห็นนั้นมีรัศมีพื้นที่ข้างในแค่สิบคืบและใส่อะไรเข้าไปไม่ได้มากมายนักถุงนั้นคงถูกสร้างขึ้นจากหนังสัตว์พิสดารที่มีสายเลือดเต่าตี้อย่างนี้นี่เองฉินมู่อึ้งไปจากนั้นกล่าวถาม ข้าได้เห็นบ้านบางหลังที่มีได้ใหญ่โตจากข้างนอกแต่ข้างในกลับมีพื้นที่กว้างใหญ่นี่เพราะอะไรหรือท่านปู่ ง่ายๆก็แค่ป่นกระดูกของสัตว์พิสดารที่มีสายเลือดของเต่าตี้ปนเข้าไปในปูนที่ใช้ก่อสร้างผสมมันเข้าไปในสีทาก็ใช้ได้เหมือนกันด้วยวิธีนี้พื้นที่ภายในก็จะขยายกว้างขึ้นคนแล่เนื้อกล่าวเต่าตี้นั้นเป็นสัตว์เทวะเป็นเผ่าพันธุ์วงวานมังกรเผ่าพันธุ์หนึ่งสัตว์เทวะนี้กินเข้าไปอย่างเดียวแต่ไม่ขับถ่ายออกมา ดังนั้นพื้นที่ในท้องของมันจึงกว้างขวางเป็นอย่างยิ่งหนังของมันถูกใช้สร้างถุงเต่าตี้ขณะที่กระดูกของมันสามารถใช้สร้างบ้านเรือนมีวิธีการประยุกต์ใช้มากมายแต่ทว่าเดี๋ยวนี้เหลือเต่าตี้เลือดบริสุทธิ์ไม่ค่อยมากฉินมู่นั่งอยู่ข้างๆและทั้งคู่ก็คุยกันเรื่อยเปื่อยจนฉินมู่พลอยหลับไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อเขาตื่นขึ้นก็ตระหนักว่าไฟใต้หม้อหลอมยามอดดับลงไปแล้วเขากำลังจะจุดไฟใหม่แต่เสียงของคนแล่เนื้อก็ดังมาจากข้างๆไม่ต้องหรอกมู่เอ๋อตอนนี้ข้ารู้สึกว่าร่างกายข้าไม่มีปัญหาใหญ่โตอะไรฉินมู่รีบหันกลับไปแล พอพบว่าคนแล่เนื้อนั้นแต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อยเขาสวมกางเกงตัวใหม่อันฉินมู่ตัดเย็บเมื่อครู่หลัดงอจากซื้อม้วนผ้ามาพร้อมๆกับตอนที่รวบรวมยาสมุนไพรในตลาดผู้เฒ่าผู้นี้สวมชุดยาวจีนหลวมๆและหนวดเคราอันรกเรื้อบนใบหน้าก็ถูกโกนออกจนเกลี้ยงเกลาทำให้เขาดูสดใสเป็นอย่างยิ่ง คนแล่เนื้อมองเขาขึ้นขึ้นลงลงจากนั้นพยักหน้าหงึกหงึกเจ้าโตขึ้นแล้วจริงๆแต่ก่อนนั้นเจ้าต้องให้พวกเราช่วยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ้าช่วยพวกเราได้แล้วว่าดีจริงๆดีจริงๆเสียงเฒ่าบอดดังมาจากข้างนอกคนฆ่าหมูหากเจ้ายังงมัวแต่พล่ามต่อเจ้าจะหนีไปไม่ทันนะศิษย์ของเจ้าตามมาติดๆแล้วคนแล่เนื้อเดินออกไปแล้วกล่าวมันมีกระดูกมือเทพเจ้าในถุงเต่าตี้ของเจ้าซึ่งข้าจะเก็บมันเอาไว้ให้เจ้าเอาของนี้เตร็ดเตร่ติดตัวไม่ได้หรอกนะเทพเจ้านั้นยังมีชีวิตอยู่หากเจ้านำกระดูกนี้ติดตัวไปด้วยก็จะนำภัยพิบัติมาสู่ตัว ฉินมู่ตกตะลึงเจ้าของกระดูกมือนี้ยังมีชีวิตอยู่ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสองก็คุณชายชอบแบบนี้ ข้าฟันมือข้างนี้ออกจากเทพเจ้าบนสวรรค์ ดังนั้นเขาย่อมต้องมีชีวิตอยู่คนแล่เนื้อและเฒ่าบอดเดินเรียงกันไปและไม่นานก็ลับตาแม้ว่าฝีเท้าของเขาแต่ละก้าวจะแช่มช้าแต่ความเร็วของพวกเขานั้นน่าตระหนกเสียงของคนแล่เนื้อดังมาจากที่ไกลๆนี่คือมือที่ข้าแลกมาด้วยร่างครึ่งท่อนล่างแต่ทว่าเนื้อเยื่อเทวบนมือนี้ถูกเหมือนจะถูกปอกลอกออกไปหมดเพื่อใช้หลอมยาวิญญาณมันจึงเหลือแต่กระดูก มู่เอ๋ยอย่าลืมกลับมาที่หมู่บ้านมาฉลองตรุษจีนด้วยนะเสียงของเฒ่าบอดดังมาจากไกลโพ้นฉินมู่ยืนส่งพวกเขาจากไปด้วยรอยยิ้มเขาโบกมือลาไปยังเงาไกลๆโน้นข้าจะต้องกลับไปวันตรุษแน่ๆเฒ่าบอดดูเหมือนจะมองเห็นเขาโบกมือจึงโบกมือตอบโดยไม่จำเป็นต้องเหลียวหลังกลับมาดู ท่านปู่บอดนี่แข็งแกร่งจริงๆฉินมู่อุทานถึงกับสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลขนาดนี้ ไม่นานนัก เสียงดังสนั่นก็ถ่ายทอดมาจากที่ไกลๆและสะท้อนไปในท้องทุ่งหญ้าศิษย์น้องฉิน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 มู่ได้ยินเสียงของคณบดีป้าซานก็รีบตะโกนทันทีข้าอยู่ทางนี้เสียงนั้นยังคงตะโกนต่อดุจดีบัณฑิตฉิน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 มู่ร้องตอบไปอีกครั้งแต่เสียงของคณบดีป้าซานก็ยังคงร้องเรียกจากที่ไกลๆทำให้เขาตระหนักขึ้นมาคณบดีป้าซานคงจะอยู่ห่างจากที่นี่ไปหลายร้อยลี้เสียงของเขาถ่ายทอดมาถึงที่นี่ได้แต่เสียงของข้าไปไม่ถึงเขาหลิงอวีจิวตื่นขึ้นมาแล้วกล่าวเด็กเลี้ยงวัวให้ข้าจัดการเองเมื่อนางกล่าวจบ นางก็สะบัดมือและปล่อยทักษะเทวะเพลิงไฟยิงลูกไฟขึ้นไปสู่ท้องฟ้าอันระเบิดกระจายแผ่คลื่นความร้อนออกมาฉินมู่นึกชมว่านางเฉลียวฉลาดอยู่ในใจแล้วยิ้มไม่ได้ผลหรอกเขายังคงอยู่ห่างจากที่นี่หลายร้อยลี้และคงมองไม่เห็นฮู่หลิงเอ๋อและวัวเขียวก็ตื่นขึ้นมาเช่นกันวัวเขียวมองไปรอบๆและพบว่ามองไม่เห็นคนแล่เนื้อและเฒ่าบอดเขาก็ถามนายผู้เฒ่าของนายผู้เฒ่าหายไปไหนแล้ว พวกเขาไปแล้วฉินมู่ยังคงได้ยินเสียงคณบดีป้าซานเรียกหาเขาในทุกๆฐานะฉายาและทอดถอนใจเบาๆเส้นเสียงของคนบดีป้าซานณนอใหญ่โตจริงๆและเขาสามารถพูดได้ไม่หยุดอีกต่างหากมันยากที่ จะจินตนาการว่าบุรุษท่าทางหยาบกร้านจะช่างพูดช่างคุยไปได้ร้อยแปดพันประการขนาดนี้ฉินมู่กล่าวพวกเรามุ่งหน้าไปทางชายแดนดีกว่าหากว่าคณบดีป้าซานหาพวกเราไม่พบเขาก็คงจะมุ่งหน้าไปที่นั่นเองวัวเขียวเผยร่างจริงและฉินมู่ก็พาฮู่หลิงเอ๋อกระโดดขึ้นหลังวัวหลิงอวีจิวก็กระโดดขึ้นมาด้วยเช่นกันวัวเขียวย่างเท้าและวิ่งตะบึงไปยังทิศทางด่านชายแดนฉินมู่หันไปมองเด็กสาวที่นั่งอายุข้างๆบาดแผลของเจ้าหายดีหรือยังหลิงอวีจิวพยักหน้าขนาดรอยแผลเป็นก็ยังหายไปเลยดูสิแต่ก่อนข้าเคยมีรอยแผลถูกบาดที่เอวแต่ตอนนอ นี้หายวับเป็นปลิดทิ้งนางถลกเสื้อและเผยเอวขาวๆเอียงตัวให้เขาดูตรงนี้ผิวของนางละเอียดเนียนเป็นอย่างยิ่งและเอวนางก็ขาวผ่องเป็นยองใยนางคงจะไม่เคยปล่อยให้ผิวส่วนนั้นต้องแสงอาทิตย์มาก่อนส่วนผิวของฉินมู่แต่เดิมนั้นคล้ำกว่านี้เพราะแต่ก่อนนั้นเขาว่ายน้ำตัวเปล่าเปลือยในแม่น้ำหยงช่วงหน้าร้อนอยู่บ่อยครั้งเผยเรือนร่างแก่แสงตะวันร้อนแรงบางครั้งเขาก็ถูกปลาปีศาจตัวใหญ่ไล่งับระหว่างที่ว่ายน้ำแต่บัดนี้เมื่อเขามาที่มหาวิทยาลัยจักรวรรดิฉินมู่ก็ไม่มีโอกาสวิ่งไปมาในชุดวันเกิดและผิวของเขาก็เอ ริมขาวขึ้นแต่ทว่าเมื่อเทียบกับหลิงอวีจิวแล้วฉินมู่ก็ยังคล้ำกว่าอยู่ดี ฉินมู่ยื่นนิ้วออกไปและแตะตรงจุดแผลเก่าของนางเขายังคงรู้สึกถึงก้อนแข็งใต้แผลหลิงอวีจิวรู้สึกจักจี้และหัวเราะคิกคักฉินมู่กล่าวอย่าขยับข้าจะช่วยสลายเลืออดตกค้างของเจ้าไม่งั้นที่ผิวเจ้าก็จะเป็นก้อนแข็งตรงนี้ต่อไปหลิงอวีจิวรีบหยุดนิ่งไม่กระดุกกระดิกและยกเสื้อเผยเอวรอฉินมู่เปลี่ยนปราณชีวิตของตนให้เป็นปราณชีวิตมังกรเขียวและเส้นได้ปราณชีวิตก็โผล่ออกมาจากปลายนิ้วของเขาค่อยๆทิ่มแทงเข้าไปในผิวของนางอย่างระมัดระวังเพื่อสลายลิ่มเลือดหลิงอวีจิวทั้งชาทั้งจักจี้ทำให้นางหัวเราะคิกคักอีก ครั้งเจ้าทำให้ข้าจักจี้นะจุดจักจี้ข้าเดี๋ยวนี้ฉินมู่กล่าวโดยไม่เงยหน้าทนหน่อยละกันสักพักก็จะไม่จักจี้แล้วแต่จะเจ็บนิดนึงนะสักพักหนึ่งหลิงอวีจิวก็รู้สึกเจ็บเหมือนเข็มแทงและก้มลงมองทันทีนางเห็นฉินมู่ใช้ผ้าเช็ดหน้าไหมหอมธรรมชาติเช็ดลิ่มเลือดที่ไหลออกมาไปเมื่อลิ่มเลือดเหล่านั้นไหลออกมาแล้วก็ไม่ร่องรอยเหลือบนผิวเนื้อหลิงอวีจิวเลิกเสื้อของตนเองขึ้นจากนั้นกระพริบตาปริบๆอย่างใสซื่อหมอเทวดาข้างหลังข้ามีแผลอีกนิดหน่อยข้าไม่รู้ว่ามันจะทิ้งรอยแผลเป็นไว้ ฮู่หลิงเอ๋อกล่าวตอบด้วยเสียงดังและแจ่มชัดข้าทาแผลที่หลังเจ้าแล้วก่อนที่ข้าจะทายาก็ได้บีบเอาลิ่มเลือดออกหมดแล้วด้วย ดังนั้นเจ้าไม่มีรอยแผลเป็นหลงเหลือแน่นอนหลิงอวีจิวหันไปจ้องฮู่หลิงเอ๋อและจิ้งจอกน้อยนี้ก็ฉีกยิ้มหวานเยิ้มหวานมากจนดูปลอมสุดๆหึ่มนางจิ้งจอกทั้งคู่ต่างก็คิดในใจฮู่หลิงเอ๋อกระพริบตาแล้วถามพี่สาวอวีจิวปีนี้เจ้าอายุเท่าไหร่หลิงอวีจิวสายตาวูบไหวก่อนจะถามกลับแล้วเจ้าละอายุเท่าไหร่ ข้าสิบสอง ข้าสิบหก เจ้าอายุมากกว่าคุณชายตั้งหนึ่งปีแน่หลิงอวีจิวรู้สึกราวกับว่าจิ้งจอกน้อยซัดนางอย่างแรงและเสียบมีดเข้ามาในหัวใจที่รวดร้าวจิ้งจอกนี้แม้จะตัวกระจ้อยร่อยแต่การลงมือของนางนั้นร้ายกาจยากคาดเดาทำให้นางไม่สามารถป้องกันตนเองได้ นางเห็นมาตั้งนานแล้วว่าจิ้งจอกน้อยนี้มีจิตคิดไม่ซื่อมุดเข้าไปนอนร่วมเตียงฉินมู่ทุกค่ำคืนแกล้งทำเป็นไม่รู้ประสีประสานางไม่แสดงท่าทีเอียงอายแบบสาวแซ่แต่ขายความน่ารักบ้องแบ๊วและตอนนั้นนางเท้ากีบน้อยนี่ก็เริ่มจะกางเขี้ยวเล็บจู่โจมหลิงอวีจิวอาจจะดูโลดโผนดูเหมือนเด็กสาวใจใหญ่ที่พูดจาโผงผางไม่เหมือนเด็กสาวคนอื่นๆแต่นางก็มีแง่มุมละเอียดอ่อนของตนเองนางแย้มยิ้มอย่างหวานฉ่ำน้องสาวหลิงขนบนอุ้งเท้าเจ้านิ่มดีจังเลยนะทำไมเจ้าไม่ลองเปลี่ยนมันให้เป็นมือมนุษย์ดูล่ะฮู่หลิงเอ๋ออ้าปากหาวและหลิ่วตามองก็คุณชายชอบมือข้าแบบนี้ น้องสาวหลิงทำไมเจ้าไม่แปลงร่างเป็นมนุษย์ล่ะ คุณชายชอบตัวข้าแบบนี้ ดูที่ตาเจ้าสิแตกต่างจากตามนุษย์อย่างพวกเรา คุณชายชอบตาข้าแบบนี้หลิงอวีจิวไพ่ศึกจิ้งงอจอกน้อยนี้มีป้อมปราการอันไม่อาจทะลวงทำลายทั้งยังตอบโต้กลับหลังจากป้องกันการโจมตีเหมือนกับทักษะเทวะของวัดใหญ่ฟ้าคำรามกระจกหมื่นบุปผาอันสามารถสะท้อนการโจมตีของศัตรูกลับไปนางจิ้งจอกนี้ร่ำเรียนมาจากใครกันหลิงอวีจิวไม่ใช่คู่มือนางและเดือดดาลขึ้นมาเล็กน้อยฮู่หลิงเอ๋อยืดอกภูมิใจในหอฟังเสียงฝน นางได้ขอคำชี้แนะจากเหล่าสาวๆในหอฟังเสียงฝนเกี่ยวยวกับทักษะวิชาในทางนี้โดยเฉพาะหลิงอวีจิวพลันรู้สึกร่ำให้มีได้หัวเราะไม่ออกนางถึงกับหึงหวง จิ้งจอกตัวเล็กๆนับว่าทำให้ราชวงศ์จักรพรรดิเสียหน้าจริงๆนาง นั้นมีรูปร่างที่โดดเด่นแม้ว่าฉินมู่จะตาบอดไปบ้างที่กล่าวว่านางค่อนข้างอ้วน แต่รูปร่างหน้าตานางไม่เลวเลยไม่ว่ากระบวนท่าของจิ้งจอกน้อยนี้จะร้ายกาจแค่ไหนแต่นางก็ยังไม่ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์ชัยชนะถูกกำในมือนางอย่างมั่นเหมาะและไม่มีความจำเป็นใดที่จะต้องไปริษยาจิ้งจอกตัวเมียนั่นก่อนที่พวกเขาจะไปถึงชายแดนคณบดีป้าซานก็ตามพวกเขามาทันในที่สุดเมื่อเขาเห็นว่าคนแล่เนื้อแยกทางจากไปแล้วยอดยุทธผู้นี้ก็ได้แต่ยืนใจลอยร้องให้โฮและกลด่าดับสวรรค์ไปในเวลาเดียวกันฉินมู่ปลอบเขาอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงท่านหรอกเขาแค่ไม่ชอบการบ่นของท่าน ดังนั้นนั้นเขาเลยรีบไปก่อนจริงๆแล้วท่านปู่คนแล่เนื้อนั้นกังวลห่วงใยท่านไม่ใช่น้อยเมื่อเขารู้ว่าท่านตกอยู่ในอันตรายเขาก็วิ่งรีเข้าไปเป็นคนแรกทันทีหยุดร้องหยุดร้องพวกเรามาถึงสถานีชายแดนแล้วนี่ขานบูจะร้องให้กระซิกกระซี่แบบเด็กผู้หญิงได้อย่างไรคณบดีป้าซานปาดป้ายน้ำตาแล้วโถมความในใจทั้งหลายทั้งปวงของตนกหรอกฉุนมู่เขาบอกเล่าฉินมู่ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เมื่อเขายังเด็กเขาต้องถูกลงโทษให้ยืนนิ่งเพราะว่าฉี่รดที่นอนทุกรายละเอียดปลีกย่อยของการฝึกวิทยายุทธของเขาช่วยขานสวรรค์ซักกางเกง ในและการที่ขานสวรรค์พาเขาไปขโมยซุปเป็ดจากหมู่บ้านใกล้ๆฉินมู่ส่งสายตาขอความช่วยเหลือจากหลิงอวิจิวแต่นางได้แต่ยักไหล่อย่างจนปัญญามหาวิทยาลัยจักรวรรดิปรมาเจ้าเก็บข้าวของของตนอย่างเงียบเชียบมัดขึ้นเป็นหาอสัมภาระเล็กๆและโยนริบบิ้นที่คล้องตราขุนนางของเขาลงกับพื้นห้อยตราขุนนางของตนไว้ที่ประตูโถงบรมสิกขาเขาเหลียวไปมองมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเป็นครั้งสุดท้ายแล้วย้ำยิ้มผู้อาวุโสพิทักษ์กฎเดินเข้ามาด้วยก้าวยาวๆจากนั้นหิ้วตะกร้าไม้ไผ่สานที่ไม่ใหญ่เท่าไรในตะกร้าไม้ไผ่สานนั้นมีร่มและข้าวของอย่างม้วนคัมภีร์และหนังสือ ไปกันเถอะไม่จำเป็นต้องรบกวนให้คนอื่นแตกตื่นหรอกปรมาจารย์กล่าวทั้งคู่เดินลงจากภูเขาโดยไม่บอกกล่าวผู้ใดเมื่อพวกเขาลงมาถึงตีนเขากิเลนมังกรก็ยืนขึ้นทันทีและแกว่งหางของมันไปมา ชีวิตของข้ากำลังจะสิ้นสุดและข้าไม่อาจพาเจ้าไปด้วยอีกต่อไปชายชราที่มีรูปลักษณ์เด็กหนุ่มลูบหัวกิเลนมังกรตัวนี้ไปมาพลางส่ายหัวหากเจ้าตามข้าไปเจ้าก็ต้องมานั่งคอยให้ข้าตายจากความชราภาพสหายน้อยตอนนี้เจ้าเป็นอิสระแกรกแกรก โซ่ที่ล่ามคอกิเลนมังกรอยู่พลันแตกหักหลุดออกไปและกิเลนมังกรก็ยืนจ้องเขาด้วยสายตาว่างเปล่าสักพักเขาก็สะบัดหัวแล้วถามนายผู้เฒ่าหากว่าข้าไม่สามารถติดตามท่านไปแล้วข้าจะไปที่ไหนได้ แต่ก่อนนั้นเจ้าก็ใช้ชีวิตอย่างอิสเรสีมีที่ไหนที่เจ้าจะไปไม่ได้ล่ะปรมาจารย์ยาวโบกมือแล้วมองไปที่มหาวิทยาลัยจักรีวันอันเขาสร้างขึ้นมาด้วยมือตนเองสายตาของเขามีแววห่วงหาไม่อยากจากไปเขาพลันหันกายแล้วเดินจากไปทันทีชีวิตบั้นปลายของข้าถูกใช้อยู่ที่นี่แต่ก็ต้องจากไปในวันนี้ข้าไม่ต้องการแก่ตายในมหาวิทยาลัยจักรีวันหนึ่งเท่าหนึ่งยาวมุ่งหน้าออกไปจากเมืองหลวงงอและเมื่อพวกเขาออกจากเมืองปรมาจารย์ก็บอกให้ผู้อาวุโสคุมกฎยืนรออยู่แล้วเดินเข้าไปหาบุคคลที่อยู่ข้างหน้าด้วยตนเอง สหายเต๋าราชครูกล่าวทักทายท่านจะจากไปทั้งแบบนี้จริงน่าหรือท่านไม่ไปยื่นฎีกาขอเกษียณอายุจากตำแหน่งกับองค์จักรพรรดิก่อนหรือปรมาจารย์เยาแย้มยิ้มเมื่อข้าเข้ารับตำแหน่งอย่างง่ายดายนั้นข้าก็มิได้ไปขอตำแหน่งจากจักรพรรดิแล้วเหตุใดเวลาข้าออกจากตำแหน่งจะต้องไปบอกกล่าวกับจักรพรรดิด้วยหลักข้านั้นดีใจอย่างยิ่งที่เจ้าเชิญข้ามาและสุดท้ายก็มาส่งข้าในบัดนี้ ราชครูสันตินิรันดร์ถอนหายใจอย่างสะทกสะท้อนสหายเต๋าสามารถเผชิญความตายได้โดยไม่หวั่นไหวข้าสงสัยเสียจริงว่าข้าจะต้องฝึกปรืออีกนานเท่าไรจึงจะมีกรอบคิดจิตใจเปิดกว้างเทียบเท่าท่านอให้ข้าไปส่งท่านละกันทั้งคู่เดินไปข้างหน้าเคียงบ่าเคียงไหล่ระหว่างที่ผู้อาวุโสพิทักษ์กดตามมาข้างหลังไม่ไกลราชครูสันตินิรันดร์กล่าวเมื่อข้ารู้ว่าท่านกำลังจะจากไปข้ารู้สึกเหมือนทำหัวใจหล่นหายไปครึ่งหนึ่งไม่มีใครรู้จักข้าดีเท่ากับท่านอีกแล้วในโลกนี้โดยปราศจากท่านข้าก็เหลือคนที่สามารถสนทนาด้วยน้อยไปอีกหนึ่งคน ปรมาจารย์กล่าวเจ้ามีความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่และอนาคตของเจ้าก็จะต้องกรุยทางไปอย่างยากลำบากเส้นทางที่เจ้าเดินนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามและไม่มีอะไรที่ข้าสอน เจ้าได้อีกต่อไปเจ้าจะต้องพึ่งตนเองราชครูสันตินิรันดร์ยั้งเท้าเมื่อครั้งนั้นข้าหมายจะกราบกรานท่านเป็นอาจารย์เหตุใดท่านจึงไม่รับข้าเป็นศิษย์ปรมาจารย์กล่าวอย่างใจเย็นข้ารู้ว่าเจ้านั้นจะต้องประสบความสำเร็จเหนือล้ำกว่าข้าในอนาคต ดังนั้นข้าจึงไม่คู่ควรที่จะเป็นอาจารย์เจ้าและไม่อาจรับเจ้าเป็นศิษย์สิ่งที่เจ้าคิดค้นนั้นล้วนนอแต่เป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยคิดฝันมาก่อนมีความสำเร็จของเจ้าหลายอย่างที่ข้าไม่อาจกระทำให้สำเร็จได้ในชั่วชีวิตนี้ข้าเองก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากเจ้า ดังนั้น ข้าจึงไม่อาจเป็นอาจารย์ ราชครูสันตินิรันดร์ก้าวไปข้างหน้ารีบรุดติดตามไปข้าเองก็ยังคงสันสนและเหนื่อยล้าในช่วงนี้ท่านว่าหนทางที่พวกเราก้าวเดินนั้นเป็นทางอันเที่ยงแท้จริงหรือไม่ปรมาจารย์ยั้งเท้าแล้วหันไปสบตาเขาเราก่อตั้งโรงเรียนประถมฐานวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยจักรีวันเพื่อปฏิรูปสามนักทั้งหลายและรวบรวมเอาวิชาคำสอนของสามนักทั่วล่ามาสั่งสอนบัณฑิตเพื่อปฏิบัติต่อสามัญชนและศิษย์สามนักอย่างเท่าเทียมกันในสายตาของพวกเขาพวกเรานั้นนอกรีตและนอกหนทางอันเที่ยงแท้ทั้งยังก่อบาปอันไม่อาจอภัยได้แต่ว่าในสายตาของ พวกเรานี่คือหนทางอันเที่ยงแท้อย่าไปสนว่าผู้อื่นจะกล่าวอย่างไรสิ่งที่ถูกต้องย่อมถูกต้องอยู่วันยังค่ำอย่าปล่อยให้เสียงเห่าของสุนัขข้างทางเปลี่ยนให้สิ่งที่เจ้าทำกลายเป็นเรื่องผิด
อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ